ค่ะก็มาพบกับบทที่ 3 นะคะ บทนี้มีชื่อว่าซื้อแอปเปิลมาแล้ว4ลูกนะคะ หรือภาษาเกาหลีเรียกว่า 사과 4개를 샀어요 사과 4개를 샀어요 นะคะ ประโยคบทนี้นะคะก็จะไปพูดเรื่องของอะไรแล้วก็คำศัพท์เกี่ยวกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์ของบทนี้นะคะ เขาบอกว่ามุนกเรแคซูรินมาราซูอิตะก็คือสามารถบอกจำนวนของสิ่งของได้ค่ะคำศัพท์ที่เราจะเจอกันในบทนี้นะคะสำหรับ EP 1 นี้ของเรานะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของผลไม้แล้วก็สิ่งของนะคะ ได้แก่คำว่าอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ แพร 망고 사과 수박 두리안 바나나 오렌지 가방 한국어 책 자동차 텔레비전 선풍기 컴퓨터 นะคะ แล้วก็문법ของเราหรือไวยากรณ์ของเราก็คือ 개, 관, 대 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคำเหล่านี้จะแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะเปิดแผงตลาดมาเลยนะคะ บทนี้แน่นอนที่สุด เรามาดูกันว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยออกเสียงกันว่าอย่างไรบ้าง ภาพที่1ค่ะหลายคนอ่านได้แล้วเนาะ เดี๋ยวลองออกเสียงไปตามคลิปกันนะคะ
망고
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
망고
ใช่ค่ะ 망고 ทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะคำนี้ คำต่อไปค่ะ
바나나, 바나나.
พานานานะคะ ก็คือกล้วยใช่ไหมคะ กล้วยเนาะ ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเช่นกันนะคะ คำต่อไปค่ะ
오렌지, 오렌지.
Orange นะคะ ก็คือ orange นะคะ ก็คือส้มนั่นเองนะคะ คำต่อไปค่ะ
배, 배.
แพรนะคะ ลูกแพรหรือว่าคล้ายๆบ้านเราก็เป็นสาลี่นั่นเองนะคะ ข้อที่5ค่ะ
사과, 사과.
사과ก็คือ แอปเปิลนะคะ คำที่6ค่ะ
수박, 수박.
ใช่แล้วค่ะ 수박 수박แปลว่าแตงโมนะคะ คำที่7ค่ะ มีน้ำหนาม
두리안, 두리안.
ทุเรียนนะคะ อันนี้ก็ทับศัพท์เนาะ ดูเรียนเหมือนภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ แล้วก็บ้านเราก็จะเรียกว่าทุเรียนนะคะ แต่เกาหลีเรียกว่าดูเรียนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าบทนี้เนี่ย เขาพูดถึง จำนวนของสิ่งของใช่ไหมคะ ดังนั้นแน่นอนว่าต้องมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังที่ทุกคนทราบกันดีว่าประเทศเกาหลีใช้ตัวเลข2ระบบ 2 ระบบนะคะ นั่นก็คือตัวเลขที่เขาใช้มาตั้งแต่โบราณก็คือตัวเลขเกาหลีแท้ๆ แล้วก็ตัวเลขที่ใช้มาในยุคสมัยที่โดนจีนปกครอง แล้วก็ มีการติดต่อซื้อขายกันกับคนจีนนะคะ ซึ่งใช้ตัวเลขจีนในการ ซื้อของหรือจับจ่ายทำธุรกิจกันในช่วงนั้น แล้วก็ทำให้ ตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ เกาหลีก็เลยได้ใช้ตัวเลขที่มีของระบบจีนอยู่ด้วย แล้วก็เสียงเพี้ยนไปจากของจีนแท้ๆอยู่บ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนตัวเลขที่เป็นตัวเลขเกาหลีแท้ หรือเกาหลีดั้งเดิมนั่นเองนะคะ ในการบอกตัวเลขนี้เขาจะบอกตัวเลขเกาหลีแท้เนี่ยเขาจะบอกอยู่3อย่างนะคะ เขาจะเอาไปใช้ในการพูด3อย่าง ก็คืออันที่1เนี่ยเขาจะบอกอายุค่ะ อายุเช่นฉันอายุ3ขวบเนี้ย3ขวบเนี่ยเขาจะใช้ตัวเลขเกาหลีพวกนี้แทนนะคะ อันที่1อายุแล้ว อันที่2นะคะ เขาจะบอกเรื่องของเวลา เวลาก็ไม่ได้บอกทุกเข็มทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆหน่วยนะคะ เขาบอกเฉพาะหน่วยที่เป็นชั่วโมงค่ะ ก็คือเข็มสั้น เฉพาะหน่วยที่เป็นชั่วโมงค่ะ 12 ชั่วโมงนั้น เขาจะใช้ตัวเลขเกาหลีในการไปบอก ส่วนหน่วยนาทีวินาทีเขาจะใช้ตัวเลขระบบจีนไปบอกนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจำนวนนับ ก็คือสิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะ ก็คือจำนวนสิ่งของต่างๆว่า กี่คน กี่ชิ้น กี่อัน กี่อย่างเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นจำนวนนับที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ เรามาลองออกเสียงกันดีกว่าค่ะ ครูจะปีกกาไว้นะคะ 1 ถึง 4 ของตัวเลขเกาหลีแท้เนี่ย เขาจะมีอยู่2รูปแบบ รูปแบบที่1ก็คือรูปเต็มนะคะ ฮานา ออกเสียงว่าฮานา ใช่ คุ้นๆไหมคะ ฮานา หลายๆคนตั้งชื่อ ตัวเองว่าฮานาอย่างเงี้ย ฮานาแปลว่า1เนาะ ฮานาแปลว่า1 둘 둘แปลว่า2 셋 셋แปลว่า3 넷 넷แปลว่า4ซึ่งฮานา 둘 셋 넷พวกเนี้ย จะใช้คำเต็มๆก็ต่อเมื่อเอาไปพูดหรือนับ เลขอะค่ะ ในการนับเลขการบอก แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเอามาใช้ในการเป็นจำนวนนับ เขาจะใช้ตัวรูปย่อ เช่น แอปเปิล 2 ลูก เขาจะใช้ว่า two แทนที่จะใช้ 둘 นะคะ ดังนั้นเขาจึงมีรูปย่ออยู่ ก็คือว่าฮานา ก็จะย่อมาเป็นฮัน ตัดออกแล้วก็เอานีอึนลงไปเป็นตัวสะกดนะคะ 둘 ตัดตัวสะกดออกไป เหลือ two 셋 เหลือ 세 ตัดตัวสะกดออกให้หมดค่ะ 넷 เหลือ เน 4ตัวแค่นี้ค่ะ ที่เขาตัดแล้วก็ลดรูปลงไปในการไปบอก จำนวน สิ่งของคนสัตว์นะคะ ทีนี้ 5 ถึง 100 เนี่ย เขาก็ ใช้รูปเดียวไปเลย เช่น 5 อย่างเงี้ยค่ะ เขาใช้ทาซอต ทาซอต ทาซอตนะคะ คำนี้ว่าทาซอตนะคะ 6 여섯นะคะ 여섯 7 일곱ค่ะ 8 여덟 9 아홉 และ 10 열 นะคะ 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 11ก็จะเป็น 열한 หรือ 열하나 อย่างเงี้ยค่ะ12ก็จะเป็น 열두 13 열세 ไปเรื่อยๆจนถึง20ก็จะเป็น 스물 30 서른 40 마흔 50 쉰 60 예순 70 일흔 80 여든 90 아흔 100 백 ซึ่งตัว100เนี้ยค่ะ จะใช้เหมือนกันเลยกับ ระบบจีน จาก100ขึ้นไปนะคะจาก100ขึ้นไปเรื่อยๆ infinity เนี่ยจะใช้เหมือนกันกับระบบจีนเลยนะคะ ซึ่งอันนี้จำไว้นะคะว่าตัวเลขเกาหลีแท้ใช้บอกอยู่3อย่างเนาะ โอเคค่ะทีนี้เรามาลองดู ลักษณะของไวยากรณ์ในบทนี้นะคะไวยากรณ์บทนี้พูดถึงแค ควอนแต่นะคะเรามาดูว่าคืออะไรแคควอนแดเป็น คำที่หรือไวยากรณ์ที่ใช้แสดงหน่วยนับสิ่งของพูดอย่างนี้เราอาจจะไม่เข้าใจเนาะหน่วยนับสิ่งของคืออะไรภาษาบ้านเราเรียกลักษณะนาม ลักษณะนามคืออะไรเช่นปากกาหนึ่งแท่งหรือ1ด้ามถูกไหมคะ กระเป๋า1ใบ แอปเปิล1ลูกอย่างเงี้ยค่ะหนังสือ1เล่มอย่างเงี้ยค่ะคำว่าเล่มคำว่าใบคำว่าลูกคำว่า ต่างๆที่เติมท้ายคำนามอะค่ะเขาจะเรียก ว่าลักษณะนามซึ่งEP 1เนี้ยเขาจะพูดถึง3อันก็คือแค ก็คือเป็นการบอกลักษณะนามของ สิ่งของทั่วๆไป แปลได้ว่าอันชิ้นลูกใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่น 사과 two ก็คือ2ใช่ไหมคะที่นับเลขกันเมื่อกี้แคนี่ค่ะเติมท้ายจำนวนตัวเลขนะคะ 권 แปลว่าเล่ม คำนี้ออกเสียงว่า 권 นะคะควอน 권 อันนี้คนออกเสียงว่าแคบางคนออกเสียงแกก็ได้ อันนี้แท หรือเด บางคนออกเทอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มาดู 권 แปลว่าเล่มแปลว่าเล่มใช้กับพวก 책 책 แปลว่าหนังสือ 다섯 다섯 เมื่อกี้คืออะไร 다섯 여섯 다섯 คือ5ใช่ไหมหนังสือ5 권 권 คือเล่ม 자동차 자동차 คือ รถยนต์ใช่ไหมกี่คัน 네 ก็คือ4 대 ก็คือ คันก็คือเครื่องคันนะคะ 자동차 네 대 นะคะ ทีนี้เรามาดู ประโยคตัวอย่างกันค่ะ
사과 5개 주세요.
사과 다섯 개 นี่ไง 주세요 ฟังอีกรอบนึงค่ะ
사과 5개 주세요.
사과 다섯 개 주세요 นะคะ ก็แปลว่าขอแอปเปิล5ลูกใช่ไหมคะ5ลูกเนาะ 주세요 ก็คือขอนะคะ ขอที่เป็นลักษณะของเป็นคำสั่งนะ แปลว่าขออะค่ะขอแอปเปิล5ลูก ทีนี้คนขายก็จะบอกว่า
네, 여기 있습니다. 네, 여기 있습니다.
네 여기 있습니다 แปลว่าอะไรคะ 네 แปลว่าได้ค่ะ ได้ครับ 여기 ตรงนี้ที่นี่ 있습니다 แปลว่ามีนะคะ เห็นไหม คนซื้อลงท้ายด้วยโยเป็นรูปสุภาพปานกลาง รูปสุภาพปานกลาง ส่วนคนขายต้องเคารพลูกค้านิดนึง ดังนั้นจึงลงท้ายด้วยรูปสุภาพที่สุดก็คือนิดา ซึมนิดา พีบนิดา หรือซึมนิดานะคะ แปลว่าค่ะ ได้ค่ะ อยู่นี่ค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อความสุภาพเนาะ เราต้องให้เกียรติ손님หรือว่าลูกค้านะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันค่ะ เห็นภาพนี้ไหมคะ ลูกแพรเนาะ แพร2ลูกเห็นไหม เขาก็จะพูดว่าแพรทูเกนะคะ2ลูกนะคะ ชาดงชา ชาดงชารถยนต์ใช่ไหม กี่คันคะ1คัน เราจะพูดว่ายังไงเป็นภาษาเกาหลี ชาดงชาฮันแต่นะคะ ฮันก็คือ1แทก็คือเป็นลักษณะนามของชาดงชานะคะ ต่อไปค่ะ คงแฉก คงแฉกคืออะไรคะ สมุดใช่ไหมคะ คงแฉกคือสมุด แฉกคำเดียวคือหนังสือ คงแปลว่าว่างเปล่าเนาะ เอามารวมกัน แปลว่าหนังสือที่ว่างเปล่าที่ไม่มีตัวอักษรนั่นก็คือสมุดนั่นเองนะคะ สมุดกี่เล่ม 9 เล่ม 9 เล่มพูดว่ายังไง เรามาดู คงแฉกอาฮบก่อน คงแฉกอาฮบก่อนนะคะ สมุด9เล่ม ทีนี้มาดูคาบังค่ะ คาบังกี่อัน 3 ใช่ไหม คาบัง เขาจะไม่พูดว่าคาบังเซตเก เขาจะไม่พูดว่าเซตเกนะคะ เขาจะพูดว่าคาบังเซเก ใช้รูปย่อนะคะ 1 ถึง 4 ใช้รูปย่อ รูปย่อเนาะ ฮันทูเซเนนะคะทีนี้มาดูฮันกูกอ ฮันกูกอแปลว่าภาษาเกาหลี แฉกแปลว่าหนังสือ รวมกันแล้วจึงกลายเป็นคำว่าหนังสือภาษาเกาหลี หรือฮันกูกอแฉกนะคะ 4 เล่ม พูดว่ายังไง ฮันกูกอแฉกเนก่อนนะคะ และภาพสุดท้าย ซอนพุงกิก็คือพัดลมใช่ไหม พัดลมมี3เครื่องนะคะ ก็พูดว่า ซอนพุงกีเซแถนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ จากภาพใช่ไหมคะ 망고 ใช่ไหม 망고 กี่ลูกเนี่ย6นะคะ 망고 6ลูก ทีนี้เรามาดูประโยคสนทนากันนะคะว่า เขาจะถามอะไรบ้างนะคะ ประโยคมาละ
뭘 샀어요?
ฟังอีกรอบนึงค่ะ
뭘 샀어요?
뭘 샀어요 뭘คำนี้มาจากคำว่ามูออส มูออสแปลว่าอะไรบวก อึลรึลซึ่งเป็นคำชี้กรรมเนาะว่าอะไรเนี่ยที่เป็นกรรมที่โดนซื้อมาเนี่ยซาดานะคะคำนี้ซาดาแปลว่าซื้อมาแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเห็นรูปนี้ค่ะรูปอดีตก็คือซื้อมาแล้วอะ뭘 샀어요ซื้ออะไรมาประมาณนั้นนะคะเขาซื้ออะไรมา มะม่วงใช่ไหม6ลูกเนาะมาดูว่าเขาจะตอบว่ายังไง6ลูกนะคะ
망고 6개를 샀어요. 망고 6개를 샀어요.
จะสังเกตเห็นว่าเวลาเขาตอบนะคะ 망고 มะม่วงยอซอส6เกลูกแล้วก็ใส่คำชี้กรรมคำชี้กรรมมันจะมีคำว่าอึลกับรึลตรงนี้นะคะว่าโดนซื้อมาแล้วถูกซื้อมาแล้วแล้วก็ตามด้วยกริยาอยู่ท้ายประโยคนะคะ verb อยู่ท้ายประโยคเนาะทีนี้ภาพต่อไปค่ะฉับจีคือนิตยสารนะคะเรามาดูว่านิตยสาร4เล่มเนี่ยเขาจะถามอะไรและตอบว่าอย่างไรบ้างโจทย์บอกมาแล้ว
뭘 살 거예요?
ฟังอีกหนึ่งรอบค่ะ
뭘 살 거예요?
뭘 살 거예요ใช่ไหมคะซาดาแต่ทีนี้ไม่ใช่รูปอดีตแล้วเป็นรูปของไวยากรณ์บทที่แล้วที่เราเรียนมาถ้าได้ย้อนดูคลิปนะคะก็คือจะใช่ไหมจะที่เป็นไวยากรณ์ในบทที่2ใช่ไหมคะถ้าจำไม่ผิดเนาะบทที่แล้วนี่เองเอามาเติมท้ายบ่งบอกว่าจะซื้ออะไรหรือจะทำอะไรในอนาคตนะคะซึ่งประโยคนี้뭘 샀어요โอ้ขออภัย뭘 살 거예요นะคะประมาณว่าจะซื้ออะไรอ่ะในภาพคือนิตยสาร4เล่มนะคะมาดูว่าเขาจะตอบว่ายังไง
잡지 4권을 살 거예요. 잡지 4권을 살 거예요.
ฉับชีนิตยสารเนสี่กรเล่มเห็นไหมคะประโยคนี้ตอบอื้อนะคะเพราะอะไรเพราะคำว่ากรมีตัวสะกดอยู่ด้านล่างก็คือนีอึนเป็นตัวสะกดตัวนี้ค่ะนีอึนเป็นตัวสะกดดังนั้นจึงเอาคำว่าอึลมานะคะ แล้วก็จะตอบว่า 잡지 4권을 살 거예요 แปลว่า จะซื้อนิตยสาร4เล่มนะคะ นี้มาดูภาพนี้จักรยาน2คันใช่ไหม 자전거นะคะ แปลว่าจักรยานเนาะ 자전거นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าโจทย์จะถามยังไงบ้าง
뭘 사고 있어요?
ทีนี้ด้านหลังเนี่ยต่างกันทุกข้อเลยนะ สังเกตเห็นว่าต่างกันทุกข้อเลยเวลาถามนะคะ
뭘 사고 있어요?
뭘 사고 있어요? 고 있어요นะคะ ก็คือไวยากรณ์ที่เรียนครั้งที่แล้วนี่เองเหมือนกัน 고 있다 แปลว่ากำลังใช่ไหมคะ 뭘 사고 있어요 กำลังจะซื้ออะไรนะคะ ซึ่งในภาพคือจักรยาน2คันใช่ไหม เราก็จะตอบเป็นภาษาเกาหลีได้ว่า
자전거 두 대를 사고 있어요. 자전거 두 대를 사고 있어요.
자전거 two ก็คือ2 대 ลักษณะนามของ자전거 를เห็นไหม 사고 있어요 ก็ตอบว่ากำลังเช่นกัน กำลังจะซื้อจักรยาน2คันนะคะ ทีนี้เนื้อหาของบทที่3 EP ที่1นี้ก็พูดถึงเนาะคำลักษณะนาม 개 권 대นะคะ ซึ่งครูก็จะแยกคำศัพท์ออกให้เห็นชัดเจนนะคะว่าตัวที่1เนี่ย 개 เนี่ยใช้กับอะไรได้บ้าง ก็คือพวกผลไม้สิ่งของค่ะ พวกแพ 망고 사과 수박 แล้วก็ 가방 พวกนี้นะคะ ส่วน 권 นะคะ 권 แปลว่าเล่มนะคะ ก็จะใช้กับพวกสมุดหนังสืออะไรก็ตามที่เป็นลักษณะนามของเขานะคะ แล้วก็คำสุดท้าย 대 แปลว่าคันหรือเครื่องนะคะ ก็จะใช้กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นพวกรถยนต์บ้างเรือยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับบทที่3นะคะ ซื้อแอปเปิลแล้ว4ลูกนะคะ 사과 4개를 샀어요 สำหรับ EP ที่1 โปรดติดตาม EP ต่อไปค่ะ